อาจารย์ดาค่ะ รองคณบดีคณะเทคโนโลยีอาหารนะคะ อาจารย์จะสอนในรายวิชาจุลชีววิทยาทางอาหาร แล้วก็เทคโนโลยีเครื่องดื่มนะคะ เอ่อเราทุกคนเนี่ยใครมีปัญหาอะไรสามารถที่จะติดต่อสอบถามหรือว่าทักอาจารย์มาได้นะคะ ทุกช่องทางค่ะ สิ่งที่สำคัญในช่วงเวลานี้ทุกคนอย่าลืมทำสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ มาออกกำลังกายกันค่ะ ที่สนามเทนนิสของมหาวิทยาลัยรังสิตอยู่ที่อาคาร สิบ ชั้น สิบเอ็ด นะคะ เชิญค่ะ ห่วงใยทุกคน รักนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์กิ่งกมลลีลาจารุวรรณ หัวหน้าสาขาธุรกิจอุตสาหกรรมอาหาร คณะเทคโนโลยีอาหาร อาจารย์มีความเชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ เด็กๆคนไหนสนใจมาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์ณัฐเทพหัตถีนะครับ เรียกว่าอาจารย์ณัฐเฉยๆก็ได้นะครับ ก็ปัจจุบันอาจารย์เป็นหัวหน้าสาขาเทคโนโลยีอาหารนะครับ แล้วก็อาจารย์สอนในรายวิชาเรื่องของกระบวนการแปรรูปอาหารนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอ่าความปลอดภัยของอาหาร แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมคุณภาพอาหารด้วยนะครับ ก็ นอกจากนี้นะครับ อาจารย์ยังทำวิจัยในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์นะครับ ถ้านักศึกษาคนไหนมีความสนใจนะครับ ก็ยินดีที่จะเข้ามาร่วมงานด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธลิตอภิสิทธิวงศ์หรืออาจารย์โอม อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีอาหาร อาจารย์จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านการออกแบบเครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้ในการแปรรูปอาหาร รวมถึงการออกแบบลายในการผลิตอาหาร แล้วเจอกันครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ตุ๋ยศศิรินแลบัวนะคะ เราเคยเจอกันมาแล้วในวิชา RSU หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์ดรพิชยาภูธินุชนะคะ หรือเรียกว่าอาจารย์คีนก็ได้นะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีอาหารค่ะ แล้วก็ในส่วนของความเชี่ยวชาญนะคะ ก็คือเอ่ออาจารย์สอนเกี่ยวกับเคมีอาหาร แล้วก็การวิเคราะห์อาหารนะคะ รวมทั้งโภชนาการอาหารด้วย อีกตัวหนึ่งที่มีความสนใจก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้ก็มีความยินดีมากเลยที่ได้มีโอกาสมาต้อนรับนักศึกษา น้องใหม่ทุกคนนะคะ แล้วพบกันนะคะ
สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคน อาจารย์ชื่ออาจารย์ฐานวีลอยแก้วนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์แนนก็ได้ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำสาขาธุรกิจอุตสาหกรรมอาหาร คณะเทคโนโลยีอาหารค่ะ และก็รับผิดชอบหน้าที่ในการดูแลบริหารจัดการร้านกาแฟตะวัน ซึ่งเป็นร้านค้าของวิทยาลัย จำหน่ายทั้งเครื่องดื่มและผลิตภัณฑ์อาหารที่ได้จากงานวิจัยของคณาจารย์และนักศึกษาค่ะ อาจารย์จบมาในสาขาเทคโนโลยีอาหาร และก็สาขาบริหารธุรกิจการจัดการ การเป็นผู้ประกอบการ ถ้านักศึกษาท่านใดสนใจที่จะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับอาจารย์ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ชื่อดรณัฐพงศ์ปรีชาพันธ์นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์นัทนะครับ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำสาขาเทคโนโลยีอาหารนะครับ มีความเชี่ยวชาญด้าน อีมัลชันนะครับ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำกับน้ำมันผสมอยู่ด้วยกันนะครับ อย่างเช่นนมนะครับ มายองเนส เนยเทียมนะครับ ก็ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ด้านนี้ก็มาคุยกับอาจารย์ได้นะครับ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะครับ แล้วเจอกันนะครับ